เทพบุตรนั้น ยืนณส่วนข้างหนึ่งอย่างนั้นแล้ว เห็น เทพและพรหมทั้งหลายในหมื่นจักรวาล ผู้ประชุมกันในจักรวาลนี้ นิรมิตอัตภาพอันละเอียดสิบบ้างยี่สิบบ้างสามสิบบ้างสี่สิบบ้างห้าสิบบ้างหกสิบบ้างเจ็ดสิบบ้างแปดสิบบ้าง มีประมาณเท่าโอกาสแห่งที่สุดแห่งปลายขนทรายเส้นหนึ่ง ยืนแวดล้อมพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เปล่งปลั่งล่วงเทพและพรหมเหล่านั้นทั้งหมด ประทับนั่งบนบวรพุทธอาฏที่ปูลาดไว้แล้ว เพราะต่างมุ่งจะฟังมงคลปัญหา ทราบความปริวิตกแห่งใจ ของพวกมนุษย์ชาวชมพูทวีปทั้งสิ้น แม้มิได้มาในสมัยนั้นด้วยใจ เพื่อจะถอนลูกศรคือความสงสัยของเทพและมนุษย์ทุกจำพวก จึงทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยเหตุนั้นท่านพระอานนทเถระจึงกล่าวว่า เอกมันตังทิตาโขสาดังนี้เป็นต้น วินิจฉัยในคำว่าเอกมันตังทิตาโขสาเป็นต้นนั้น ในอรรถกถาท่านแก้ว่า บทว่าคาถายะความว่า ด้วยคำพูดที่กล่าวกำหนดอักขระบท ในคำว่าอักขระปะทังนั้นความว่า อักษรในบทกล่าวคือบาทชื่อว่าอักขระบทดังนี้จึงจะถูก จริงอย่างนั้น ในปกรณ์ฉันทวุติปทีปะท่านกล่าวไว้ว่าการกำหนดแม้อักษรในบาทหนึ่งชื่อว่าฉันทลักษณะ ส่วนการกำหนดครุและละหุในสี่บาทชื่อว่าพฤทธิลักษณะ อีกนัยหนึ่ง ความว่า บท คืออักขระชื่อว่าอักขระบทดังนี้ก็ใช้ได้ เพราะท่านกล่าวไว้แล้วในคัมภีร์สนธิพาลาวตารว่าการกำหนดอักษรพึงชื่อว่าฉัน การกำหนดครุและละหุพึงชื่อว่าพฤทธิ และเพราะท่านกล่าวไว้แล้วในฎีกาแห่งสนธิพาลาวตารนั้นว่าการกำหนด คือ วิธีวิเศษอันท่านกำหนดแล้วด้วยอักษรเหล่านี้คือยะระตะภะชะสะมะนะ กล่าวคือ ยชมานะผู้บูชายัน ระวิพระอาทิตย์ โตยะน้ำ ภูมิแผ่นดินชลนะไฟ โสมะพระจันทร์มารุตะลมนภะท้องฟ้า พึงชื่อว่า ฉันเพราะอัตถวิเคราะห์ว่าปิดเสียซึ่งโทษ การกำหนด ด้วยครุและละหุทั้งหลาย พึงชื่อว่าพฤทธิเพราะอัตถวิเคราะห์ว่า เป็นเครื่องกล่าว ก็ คณะแปดย่อมได้ชื่อว่ายะคณะเป็นต้น ด้วยสามารถแห่งอักษรแปดเหล่าใด อักษรแปดมียะอักษรเป็นต้นเหล่านั้นแล ท่านถือเอาแล้ว ด้วยศัพท์ว่าอักษรในบทว่าอักขระปะทังนี้ ในการกำหนดสองอย่างนั้น การกำหนดอักษรได้ในวรรณพฤษ และในวรรณพฤษนั้น มคณะมีครุสามนคณะมีละหุสาม ส่วนการกำหนดครุและละหุได้ในมาตราพฤษ และในมาตราพฤษนั้น มคณะมีครุสองนคณะมีละหุสี่ ส่วนคณะที่เหลือ ได้ ในพฤษทั้งสอง ก็เช่นเดียวกันแล